วันนี้หนูก็จะพามาดู
ผีเสื้อ
ผีเสื้ออาสาหน้าบ้านหนูกันนะคะ มาดูกันเลย อู้ไปใกล้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะ นี่ค่ะมีหลายสีเลย แต่สีที่เอฟชอบคือสีเหลือง
เหลืองเหลืองอ่อนนะทุกคนออก
เฮ้ยพี่แบมทุกคน
เขียวนะทุกคน
มันมีสีดำด้วย
อุ้ยมีสีดำด้วยนะทุกคนว้าย
ดู ดูทุกคนมันมีมากดูสิ สวยมากเลย
สวยมาก โอ้ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ สวยจังเลย มันมาเป็นฝูงเลยอ่ะ เยอะมากเลยทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวพอเดี๋ยวหนูก็จะให้คุณแม่ พามาถ่ายคลิปแถวๆนี้นะ พอทำการบ้านเสร็จเราก็มาเล่นน้ำกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนนะทุกคนสวยปะ